พี่ช้างได้เลยครับนี่จับงวงพี่ช้างอ่ะเดินเข้าไปอีกสิครับ
ถ่ายภาพเก็บไว้นะครับเป็นรูปที่ระลึกเป็นภาพที่ระลึกกัน
문자 뽕뽕.
ครับ วันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนครับ Huahin safari ครับ
ครับ
ไปกันเลยครับ เมื่อแพ็กเกจไหนครับ
250 ได้ชมการแสดงโชว์4โชว์ โชว์ช้าง โชว์งู โชว์จระเข้ โชว์เสือ 450 ได้นั่งช้างเพิ่มอีกหนึ่งกิจกรรมครับ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ สุดท้ายครับผู้ใหญ่800เด็ก500ครับ คุณลูกค้าสามารถทำได้ทุกกิจกรรมครับ นอกจากการแสดงแล้วนะครับ นั่งช้างแล้วนะครับ คุณได้มีโอกาสถ่ายรูปกับเสือใกล้ชิดกับเสือด้านในครับ
นำไปทางไหน
ทางนี้แล้วก็ไปทาง
อ้าว นำไปเลยครับ
เยอะ
นู่นป้าเจอช้างตรงนู้นนะซัมเมอร์ใช่เปล่าใช่ช้างเปล่า
โอ้เอ้ย
ใช่ช้างเปล่า
ไม่ใช่นะ นั่นมันช้างไม่ใช่นั่นมันไม่ใช่ช้างของจริงถ้ามันช้างนั่นมันช้างนั่นมันลูกช้าง
โอเคพาป้าไปเลยครับไป
นั่นนกกระแตนกแก้วนกแก้ว
ไหน โอ้นกแก้วเหรอ
ใช่แล้วเฮ้ย โผล่แล้ว
อุ้ยนี่เสียงอะไรฮะ
ว่า ตั้ง
อุรังอุตังเหรอไหนพาป้าไปดูสิ ไหน เขาเดินมาหาแล้วซัมเมอร์ อุรังอุตัง ซัมเมอร์เรียกเขาสิสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ นี่เขามีโชว์ด้วยซัมเมอร์
ว่า
อุ้ยเขานอนนะซัมเมอร์นี่ตัวอะไรร้องเสียงดังเนี่ย นกแก้วเหรอ
นกแก้วนาโคครับ
อ๋อโก blue and gold macaw หรือเปล่าตัวนี้ใช่เปล่า
เพราะ ก็เรียกว่ามาคอ
โอเคมาคอฮะ
มาแล้ว
ไหน
นั่น
อ๋อพาไปดูเลยครับ ไปกันต่อเลย ไปแล้วนะครับไปดูตัวอะไรครับซัมเมอร์ ม้าลายเหรอครับมายังเรียกมันสิ
มาแล้ว
ไหนเรียกเขาสิ
มายังมาเลย
ม้าลายครับ
มาครับ
ม้าลายนี่เขามาจากแอฟริกาลองพูดภาษาอังกฤษสิ
ที่ป่ะ
อ้าวซิบาซิบา come here มานี่มานี่
ผมไม่ต้องเอาขาไม่ต้องเอาแค่
ซัมเมอร์จิ้มครับ จิ้มดีๆตัวเองกดให้ซัมเมอร์ก็ได้อ่ะป้อนพี่ม้าลายอ้ำ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่เท่าช้างเลยอะ
อุ้ยตัวใหญ่เท่าช้างเหรอ
แต่ว่าช้างตัวใหญ่กว่าม้าลายเนี่ย
อ๋อช้างตัวใหญ่กว่าม้าลายใช่แล้วสิ แต่ถ้าซัมเมอร์ป้อนเรื่อยๆเนี่ยม้าลายจะตัวใหญ่เท่าช้างหรือเปล่า จิ้มครับ เราไปดูกันใกล้ๆนะครับน้องๆชื่ออะไรอ่ะ
วันนี้ชื่อว่า
โอ้ยเขาอ้าปากรอแล้วเนี่ยไม่ให้เขาเลย อ้ามเอาให้ใกล้ๆอ้ำ
อันนี้ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไร
ใช่
<laughs>
เอ็นย่า
เอาเอ็นย่าเอาเรียกอ่ะ เอาแล้วน้องป้อนตัวเดียวเลยแล้วสองตัวนี้เขาเสียใจแล้วเนี่ยตัวนี้เขาเสียใจแล้วเนี่ยเขามาบอกป้าว่าเขาหิวแล้วเนี่ย ป้อนตัวอื่นบ้างสิ แบ่งตัวนะอ่ะอ้ำแบ่งกัน แบ่งกันกินนะครับ อ้ำอุ่ยลน จิ้มให้เขาใหม่ครับ เธอ เรียกเพราะด้วย นั่งแล้วนะครับ
โอ้โหม้าลายละอาปากรอแล้ว
โอ้ย ซัมเมอร์เขาจะกินพี่ช้างบนหัวแล้วเขาอ้าปากรอแล้วให้เขาหน่อยอ่ะ
ให้ตัวนั้นแหละ
อ้ำ
อ่า
เดี๋ยวเขาก็งับมือจับไม้ยาวๆจับอย่างกับเขียนดินสอเลยซัมเมอร์ ใจดีจริงๆเลยเด็กคนนี้
มันจะมีอะไรอยู่บนหัว
อันนั้นเป็นแท็กครับ คือบอกว่า ม้าตัวนี้
เป็นของเห็นไหม
เป็นชุดที่เท่าไหร่มั้งครับ
ยาย เป็นขาวดำอ่ะ
ม้าลายก็ต้องลายขาวดำสิครับ
โอเค อยู่นี่นี่ไง
อ้ำ อุ้ย
นี่นะมา
อ้ำโอ้นั่งพับเพียบเลยนะครับเด็กคนนี้
มันถนัดนะ
นี่นะ
อ้ำ
โอ้โหชอบกินแครอทอย่างเดียว โอ้ดิ เธอ
ซัมเมอร์เราจะไปดูอะไรกันต่อครับ เราจะไปดูโชว์ช้างแล้วนะครับ น้องซัมเมอร์ป้อนช้างเหรอครับ ป้อนตัวอื่นบ้างเปล่า
เลยป๊าป๊ามันได้เสียง
ซัมเมอร์ อ้ำอ้ำอ้ำ
ทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วในรอบนี้นะครับสนใจอยากจะเลี้ยงอาหารน้องช้าง ให้อาหารน้องช้างเลี้ยงอาหารน้องช้างกันได้นะครับมีกล้วยไว้บริการท่านผู้ชมนะครับตะกร้าละ100
น้องซัมเมอร์เลี้ยงน้องช้างอยู่นะครับ
บาทนะครับ1ตะกร้า 100 บาทนะครับติดต่อทีมงานยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับในรอบนี้ขอเชิญได้เลยครับเอาละครับหรือว่าแขกผู้มีเกียรติท่านใดนะครับอยากจะลงมาถ่ายรูปอยากจะลงมาถ่ายภาพคู่กับน้องช้างของเราตัวเล็กตัวน้อยก็สามารถเดินเข้าร่วมถ่ายภาพเก็บไว้นะครับเป็นรูปที่ระลึกเป็นภาพที่ระลึกกันได้นะครับขอเชิญได้เลยนะครับขอเชิญได้เลยบรรดาท่านผู้ชมที่รับมาพบและชมกับผลงานการแสดงของน้องช้างในรอบที่2ของวันนี้ไปพร้อมๆกันนะครับอาเสียงอาสายมาได้เลยนะครับสองมือล้วงของเรากลางสนามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้น้องช้าง action act ท่าได้ภาพสวยๆได้รูปงามๆเข้าด้านในได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องช้าง
พี่ช้างนี่เลยครับนี่จับงวงพี่ช้างอ่ะเดินเข้าไปอีกสิครับ ซัมเมอร์เดินเข้าไป หมดยัง เดินได้เลยครับ นี่ เดินเข้าไปใกล้ๆพี่ช้างเปล่า ซัมเมอร์เดินลงไปเลยข้างล่างเลย
action act ท่า
เดี๋ยวป้าเดินไปเป็นเพื่อนลงมาครับ
ได้รูปสวยๆอย่างแน่นอนติดไม้ติดมือไว้
ซัมเมอร์ลงมาสิ
ติดโทรศัพท์มือถือไว้ขอเชิญได้เลยครับยกมือดักกวักมือเรียกแม่ค้าได้เลยนะครับทีมงานช้างน้อยเราก็มีกล้วยไว้บริการท่านผู้ชม1 ตะกร้า100
จับงวงจับงวงจับงวงดูน้องเขาลงไปแล้วซัมเมอร์ นี่
บาทนะครับให้อาหารน้องช้าง
ซัมเมอร์ป้าจับนี่ ป้าจับเนี่ย
เลี้ยงอาหารน้องช้างคือผู้ที่ให้ข้าวให้น้ำ
ลงมาสิ ลงมาเลยซัมเมอร์เนี่ย
ผู้ที่ให้พละกำลังกับน้องช้างพญาคชสารคุ้มครอง
นี่ป้าจับงาพี่ช้างด้วยนี่จับงา
ติดต่อได้เลยนะครับ
เลย
โอ้
ไหนหมูเหรอ
นั่น
ไหนพามาไปดูซิ
ทุบบาสแย่ทุกอย่างนะครับเป็นรายการต่อไปนะครับ
อุ้ยซัมเมอร์แล้วนี่ตัวอะไรอะ ไหน แล้วซัมเมอร์เลี้ยงหมูยัง
เอาไหมคะ
เลี้ยงยังเอ่ย
แบบ
ใจดีจริงๆเด็กคนนี้
ครับผมครับเอาละครับนาวิน ลูเวีย
นี่เลี้ยงไป300นี่ตั้งแต่ป้ามาเนี่ย
ไปเลยครับ
แพงกว่าค่าเข้าแล้วซัมเมอร์
ยกโอ้ ไม่เข้าครับน่าเสียดาย
นี่เหมือนผมเคยเห็นปีแล้วที่เอาหัวไปลอดจระเข้แบบคนเนี้ย
นาวิน action go
ใช่ไหม ผมยังมีคลิปอยู่เลยที่เอาหัวแย่จระเข้เนี่ยแม่นี่เลย ใช่ไหมครับแล้วนี่เดี๋ยวแสดงไหมครับ
น้องออมสินหรือไป
อ้ำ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 
ดูน้อง นาเดีย
อ้ำอ้ำครับอันนี้ตัวอะไรอะ
น้องดาวินเข้า
จระเข้เหรอ ครับน้องซัมเมอร์ถือจระเข้ไหมครับน้องซัมเมอร์ ถือไหมครับ ไม่ถือเหรอเมื่อดูตัวนี้สิครับอุ้ย จระเข้เผือกอะตัวสีเหลืองเลยซัมเมอร์ใช่ป่ะเอ่ยเขามองมานี่เดี๋ยวเราจะไปดู ยีราฟกาบาก้ากันครับซัมเมอร์ ตรงนี้ตัวอะไรเอ่ยดูสิ
อาปากก้า
อันนี้ไลเกอร์อุ้ยเขามองซัมเมอร์แล้วนี่
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมันไม่ใช่ มันเป็นสีขาวสิ
ย
มันเป็นสีขาว
นี่ไลเกอร์นี่ไลเกอร์ครับซัมเมอร์ อุ้ย ตัวนี้นะตาน่ากลัวมากเลยนะ กัดเจ็บเปล่าตัวนี้ซัมเมอร์ อุ้ยเสียงอะไรอะซัมเมอร์ นกทูแคนคืออะไรอะ นกเงือกเปล่าใช่นกเงือกเปล่า ไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาเรียกว่าทูเคน
อ๋อทูแคนเหรอ
ดูนี่สิปากมันคล้ายๆเหมือนมันปาก
อ๋อ
มันยาวอ่ะ
อ๋อปากมันยาวอ๋ออุ้ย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 
โอเค
นกอะไรตัวเนี้ย
นกทูเคนปากสายรุ้งน่ะ
อ๋อปากใส่ลุงโอ้มันรู้ดีว่ะนี่สอนป้าแล้วนกตัวนี้เขากินอะไรครับซัมเมอร์ นกทูแคนปากสายลุงเดี๋ยวถ้าป้าไปหาข้อมูลแล้วไม่ใช่นี่แสดงว่าน้องหลอกป้านะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วไหนเมื่อกี้โม้สดิบดีเลยใช่เปล่านกทูแคนปากสายลุงอ๋อปากมีหลายสีเหมือนสายลุงนี่เอง ไปกันต่อเลยครับซัมเมอร์ อะไรครับ
นี่
โอเคไปเลย ตัวอะไรครับเนี่ย
เสือ
เสือเหรอ ไหนพาป้าไปดูซิกัดเจ็บเปล่าอุ้ยปีนเลยเหรอ
อ้าวทำไมแล้วทำไม เสือมันทำไมเสือมันเหนื่อยอ่ะ
เอ้าก็มันเหนื่อยเหรอมันร้อนมากกว่าอุ้ยเสือเขาร้อนอ่ะซัมเมอร์ แดดมันร้อนอ่ะใช่ไหมเขาหอบเลยนะแฮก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 
แล้วทำไม เป็นสีเหลืองแล้วทำไม อ๋อดูนี่สิ
ทำไมเหรอ
ดูนี่สิ
นกอะไรนะ
นกเงือกอีกตัวนึงนกเงือกปากชายยุ้งอีกตัวนึง
นก เอาเหรอนกเงือกปากใส่ลุงอีกแล้วอ่ะตัวเนี้ย
ใช่แล้วอันนี้ก็โอ้ไม่ใช่ตัวนี้เขาเรียกว่านกเงือกหัวสีเหลืองเหรอ
ใช่ป่ะ เอ้ยนกเงือกหัวสีเหลืองอ๋อมั่วแล้วเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คอนู่น
ไหน อ๋อนกเงือกปากใส่ลุงคอสีเหลือง
คอมันเป็นสีเหลืองอ่ะ
อ๋อ มีหลายพันเหลือเกินนะเราอะ
มีหยาพันด้วย
โอเคโอเคไปต่อไปต่อ
ทำไมมันแต่ว่าก็คอมันเป็นสีเหลืองเหรอ
อ๋ออ๋อ
นกเงือกที่
อ๋อนกเงือกปากใส่ลุง
นกเงือกเป็นพันๆเลยอ่ะ
เสืออะไรครับซัมเมอร์ตัวนี้เสืออะไรอะ เสือขาวเหรอ
เสือขาว
เขาทาสีขาวด้วยว่าเขาใส่เสื้อสีขาวอะซัมเมอร์
ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
มันสีเยอะ
อ๋อขนมันสีขาวเหรอ
ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันมีมันเป็นมันลายคล้ายๆเหมือนม้าลายเลยอ่ะ
โอ้ อ๋อมันเหมือนม้าลายเหรอแต่มันไม่ใช่ม้าลายเหรอตัวเนี้ย
ใช่แต่ว่ามันคล้ายๆเหมือนเงาที่เป็นยายม้าลายเลย
อ๋อเหมือนแมวด้วยโอเคไปกันต่อเลยครับ ตัวนี้คือตัวอะไรครับนกเงือกเหรอ
นกเงือก
นกเงือกปากอะไรเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ปากใสลุงปากดำเหรอ
ไม่ใช่ปากนกเงือกปากดำ
มีด้วยเหรอนกเงือกปากดำโอ้นี่น้องแยกสายพันธุ์จากสีปากใช่ไหมครับ
ใช่แล้วโอ้โห
อ๋อใช่แล้ว
ดูดิดูนี่สิเห็นไหมเห็นไหมตามันเห็นไหมเห็นไหม
นกเงือกนกกระปูดตัวเนี้ย
มัน เป็นแล้
ไม่ใช่นกกระปูดเหรอ
วมันเป็นแล้วมันตามันเป็นสีตาม คออ่ะ
อ๋อ
มันไปวงกลมตรงสีฟ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็ มันเยอะ
อืม
คอตรงนี้อ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นนู่น
เส
ไหืน
อขาว
ไหนเราไปดูใกล้ๆสิ
เสือขาวอีกตัวนึงอ่ะ เสือขาวอ่ะ วันนี้ชื่อมาตามเป็นผู้หญิงครับ
อ๋อมะปรางเหรอครับ ตัวนี้ดุไหมครับ ไม่ค่อยดุเหรอ แล้วทำไมต้องล่ามโซ่ครับถ้าไม่ดุอ่ะ
ไม่ได้วางวันครับ
อ๋อ นี่ครับน้องๆมีตัวนึงด้วยนะครับ นอนอยู่
น้องเป็ดครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ผู้ชายครับ
อ๋อผู้ชายเหรอครับ หนุ่มเขานอนสบายเลยนะครับ
นู่น
ไหนให้ป้าดูอะไร
นี่
ไหน
เสืออีกตัวหนึ่ง
อุ้ยไหนเราไปดูกันนะครับน้องๆ
เสือ
ตัวนี้เสืออะไรครับซัมเมอร์ อ๋อเสือไซบีเรียเหรอครับ นี่เราไปดูใกล้ๆกันนะครับน้องๆเสือไซบีเรียตัวนี้ซัมเมอร์
เสือเดียว เสือไฟไม่เที่ยเหรอ
หรือว่าเขากินม้าลายเข้าไปเขาเลยมีลายครับ
เฮ้ย
ใช่เปล่า
ไม่ได้เขากินเนื้อ
อ๋อเขากินเนื้อเหรอ
ไม่ได้
ป้าก็นึกว่าเขากินเนื้อม้าลายเข้าไปแล้วก็เลยลายเหมือนม้าลายอ่ะ
เอ้าไม่ใช่
ไม่ใช่นะแล้วตัวเนี้ยตัวซ้ายมือเนี่ยตัวซ้ายมือนี่เสืออะไรอ่ะ
เสือเขาอ่ะ
ไหน
เอ้ย อันนี้คือเสืออะไรอ่ะ เสืออะไรอ่ะ
เนี่ยนะ อ๋อไว้เบงกอนะครับซัมเมอร์
ไว้เป็นกอ
ใช่ครับ
ไว้เป็นกอ
อ๋อเป็นพี่ของสองตัวที่ว่านอนอยู่นะครับ ไว้เบงกอซัมเมอร์ตัวเนี้ย เนี่ยซัมเมอร์ 3-4 ตัวเนี้ยเมื่อก่อนซัมเมอร์ป้อนอยู่อ่ะเขายังเป็นลูกเสืออยู่เลย ตอนนี้โตเป็นหนุ่มหมดแล้วอะครับเนี่ย โตไวมากเลยนะครับ 2-3 ปีนี้โตเป็นหนุ่มแล้วอะครับ
อ้าวแล้วทำไม
ซัมเมอร์ยังไม่โตเลยอะคนป้อนอะซัมเมอร์ เสือโตหมดแล้วอะ
เฮ้ย
เรามาถึงแล้วนะครับโซนดูยีราฟครับน้องๆ ป๋าเจอรังผึ้งอุ้ยนี่ใช่เปล่าเนี่ย รังผึ้งหลวงหรือเปล่า โอ้รังผึ้ง โซนนี้เป็นโซนใหม่นะครับที่เขาเพิ่งทำนะครับ จะมีบริการให้รถนะครับ นั่งเข้าไปเลี้ยงยีราฟอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ครั้งละ 1,200 บาทนะครับ ซัมเมอร์ตัวอะไรอะ โซนนี้เข้าได้ไหมครับ
มีค่ะแต่ว่าไม่มีค่ะ
ไม่
ที่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อ๋อไม่ได้เข้าไม่ได้นะซัมเมอร์
ผู้ใหญ่ 150ค่ะ สามารถซื้อตั๋วได้ตรงนี้นะคะซื้อเพิ่มได้ค่ะ แต่ต้องรอคิว
ซัมเมอร์อัลปาก้าเขาอยู่ในห้องแอร์นี่ โซนนี้นะครับอัลปาก้าเลี้ยงอยู่ในห้องแอร์นะครับน้องๆครับ
มันก็เห็นมันก็เห็นมันก็เห็น มันก็เห็นนกแก้ว มันก็เห็น
เขาถ่ายกับทางยีราฟนะครับเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับคือเข้าไปเลี้ยงยีราฟอย่างใกล้ชิดเลยนะครับโซนนี้เป็นโซนที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ แพ็กเกจ 1,200 นะครับ เข้าไปเลี้ยงได้เลยครับอย่างใกล้ชิดเลยครับ bye bye ครับซัมเมอร์ bye bye ครับกลับก่อนนะครับสนุกมากๆเลยครับสวัสดีครับแล้วพบกันครั้งต่อไปครับ